ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาตอบคำถามแล้วก็มาให้แนวทางเนาะแล้วก็ หลายๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ใน YouTube แล้วก็คอมเมนต์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์นะคะ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอมันเป็นประโยชน์กับคนไทยด้วยกันนะคะ ก็ช่วยแชร์หลายๆคนทักหนิงเข้ามามาพูดมาคุยว่าได้ทำ รายการทำ channel ทำคอนเทนต์ออกมาได้ช่วยเหลือผู้หญิงไทยด้วยกัน ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่ได้ช่วยแชร์นะคะ แล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์นะคะลำพังหนิงคนเดียวคงไม่มีไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายทุกๆเรื่องนะคะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆคนที่ได้ให้โอกาสเอาประสบการณ์ของหลายๆคนนะคะ เข้ามาแชร์เป็นส่วนร่วมช่วยกันนะคะ สุขใจเราค่ะ คนรับสุขใจหรือเปล่าไม่ทราบแต่พวกเราเป็นคนให้นะคะ เราสุขใจหนิงเป็นคนถ่ายทอดยิ่งสุขใจมากกว่านะคะ โอเค วันนี้สำหรับคนที่ กำลังจะทำวีซ่าเยี่ยมเยือนฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งอะไรก็แต่ไม่ใช่อเมริกาเคลียร์เนาะไม่อเมริกา เพราะอเมริกาไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะคะ ไม่มีวีซ่าเยี่ยมเยือนนะการที่หลายๆคนได้คุยกับหนุ่มแถบยุโรปนะคะ แล้วก็หนุ่มๆเนี่ยมาหาแล้วติดอกติดใจ นะคะ ที่สำคัญหนุ่มทำเอกสารทำวีซ่าเยี่ยมเยือนเพื่อให้คุณได้ไปอยู่เขาสามเดือน ได้ดูใจได้เรียนรู้กันได้กินใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันว่าง่ายๆนะคะ เรานะ ฝรั่งกับเราคิดต่างกัน ฝรั่งทำวีซ่าให้คุณ หลายคนอาจจะแบบไปแล้วได้แต่งงแต่งงาน กลับมาได้แต่งงแต่งงานกลับมาแล้วอยู่ด้วยกันแล้วถูกอกถูกใจหลายคนเหมือนกันรวมทั้งคุณพี่คนนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วสามเดือน แต่แต่นะคะฝรั่งไม่ได้ถูกอกถูกใจค่ะฝรั่งไม่แต่งงานด้วยจ้ะแม่ฝรั่งไม่แต่งงานด้วยจ้ะแม่เจ็บไปถึงกระดองใจนะคะจากที่ทำไมเหรอเกิดจากอะไรอย่างที่บอกนะคะฝรั่งกับเราความคิดแตกต่างกันส่วนเราเนี่ยถ้าฝรั่งทำวีซ่าเยี่ยมเยียนให้คุณคิดไปถึงโน่นเลยอยู่กันใช้ชีวิตยันเฒ่ายันแก่เลยแต่ฝรั่งคิดว่าทำวีซ่าเยี่ยมเยียนมาฉันจะได้นะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะเสียแค่ค่าเครื่องเราเสียค่าเครื่องใช่ไหมคะต้องจ่ายค่าเครื่องมาให้เราเขารับผิดชอบทุกอย่างค่ะกินค่าอยู่ค่าโน่นค่านี่เอาแมนแล้วไปอยู่บ้านเขาเนาะเขาต้องเราต้องไปอยู่บ้านเขาเขาเสียแต่ค่าเครื่องค่ะเพื่อให้คุณนะคะไปกับสามเดือน นะ หลังจากนั้นพอไปอยู่บ้านเขาแน่นอนก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเพราะบ้านเขาเสียอยู่แล้วเขาจ่ายเขาอยู่แล้วเป็นกิจจลักษณะแค่คุณเข้าไปอยู่แค่นั้นเองค่ากินค่าอยู่เขาก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มมากมายแค่อยู่กินกับเขาถามว่าพาไปเที่ยวไหมก็มีบ้างโน่นนี่นั่นพาไปจ่ายตรงตะลงตลาดคุณพี่บอกนะไปตะลงตลาดถามว่าได้ไปเที่ยวไหมหนู หนูยังถามไปเที่ยวไหมพี่ถามว่าได้ไปเที่ยวไหมก็พาไปเที่ยวไหม ก็ไม่ได้ไปหรอกไม่ได้ไปเที่ยวเป็นกิจจลักษณะนะคะถ้าเขาไปก็ไปถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ไป ว่าง่ายๆ ส่วนมากก็อยู่บ้าน เขาบอกส่วนมากก็อยู่บ้านได้ไปได้ใช้โน่นนี่นั่นได้ได้อยู่ด้วยกันเนาะ นั่นคือชีวิตที่เราใช้อยู่ ทีนี้ฝรั่งมอง ฝรั่งมองว่าเฮ้ยอยู่กับเธอแล้วมันไม่ใช่ อยู่กับเธอแล้วมันไม่โดน อยู่กับเธอแล้วมันไม่ได้มีความสุข อยู่กับเธอแล้วมันไม่ <laughs> บรรเจิดเอาง่ายๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เซ็กทรงเซ็กเสื่อมไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อยู่กันแล้วมันไม่มีความสุขเอาง่ายๆ ครบสามเดือนคุณก็กลับมา ถูกปะคะ พอคุณพี่กลับมาคุณพี่ก็ฝรั่งก็เงียบมิดซีรีบล็อกด้วย อีหยังวะ <laughs> ถูกไหมคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไรอย่างที่หนิงพูดเมื่อกี้ เพราะว่าเรากับเขาคิดต่างกันนั่นเอง เขาให้คุณไปอยู่กับเขา เขาไม่ต้องมานั่งเสียค่าอะไรเลยที่จะมาไทย เขาเสียแต่ค่าเครื่องให้คุณอย่างที่พูด แต่การใช้ชีวิตการมุมมองของเรากับของฝรั่งแตกต่างกัน ฝรั่งเนี่ยกว่าเขาจะเลือกกว่าเขาจะคัดสรรหลายหลายคนผู้ชายฝรั่งบางคน มีประสบการณ์แบบนี้ พอคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะครบสามอ่าคุยแล้วถูกใจแล้ว ก็ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนให้ แล้วก็มาหาเขา อยู่กับเขาสามเดือน อยู่แล้ว ก็กลับกลับแล้วก็เงียบ ก็เอาทำเรื่องให้คนใหม่มาทำอยู่แบบนี้ทำอยู่แบบนี้ทำอยู่แบบนี้ เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้ต้องการที่จะรับผิดชอบอะไร ช่วงสามเดือนอยู่ด้วยกัน อ่ะ มีผู้หญิงมาอยู่ด้วย ปลอดภัยต่อโลก ใช่ไหมคะ อะไรก็ว่ากันไป รู้ที่มาที่ไป ปลอดภัยแน่นอน พอหลังจากที่เราไปแล้ว เขาก็หาคนใหม่มา ช่วงที่ช่วงหาคนใหม่ อาจจะรอสักเดือนสองเดือน เขาก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องแบบว่าไม่ต้องมีเซ็กช่วงเดือนสองเดือน หรือบ้านเขาจะแบบสกปรกเดือนสองเดือน พอมีผู้หญิงคนใหม่มาแน่นอนก็ต้องทำความสะอาดบ้านให้เขา เดือนสองเดือนของฝรั่งมันไม่ได้สกปรกมากมายอยู่แล้ว ถูกปะคะ เขาก็อาจจะทำได้เล็กน้อยๆตามสภาพที่เขาอยู่ได้ แล้วพอคนใหม่มาเขาก็เป็นอยู่แบบนี้ เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขา เวลาคุณไปอยู่น้อยคนนักที่จะรู้เรื่องภาษามาก พอไปแล้วสื่อสารได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง เขาพาไปไหนก็ไป เขาไม่ได้มีความคิดไอเดียอะไรที่เราจะคอยดูว่าเขาอะไรยังไงกับเรา บางทีช่วงที่คุณอยู่กับเขาเขาอาจจะเขาทำงานค่ะ เขาอยู่ในคอมพิวเตอร์เขาทำงานเขาไม่ให้มากวน เขาอาจจะแชทกับคนอื่นก็ได้ เพราะคุณไม่ได้ดูคุณไม่รู้ถูกป่ะ นั่นคือสิ่งที่มันเป็นไป เวลาคุณเดินทางไปหาฝรั่งเนี่ย มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เวลาคุณไปทำใจ ห้าสิบห้าสิบ ได้ก็เอา ไม่ได้ก็กลับหาใหม่ อย่าไปเสียใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเดินสายนี้ แล้วคุณคิดจะเดินไปหาผู้ชายด้วย คุณต้องทำใจไว้เยอะๆเลยค่ะ ถ้าเขาเอาเราถือว่าโชคดี แต่ถ้าเขาไม่เอาเรา ก็ไม่ได้โชคร้าย เพียงแต่ว่าเรายังไม่ใช่สำหรับเขา หาใหม่ค่ะ อันนี้ให้กำลังใจคุณนะ หนิงไม่ได้ซ้ำเติมแต่ให้กำลังใจ ซึ่งหนิงก็บอกคุณพี่ไปเมื่อกี้ว่า หาใหม่ค่ะคุณพี่กำลังใจ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วที่สำคัญประสบการณ์ชีวิตเราการที่คุณจะเดินทางไปหาฝรั่งก่อนเนี่ย ทำใจเยอะๆ แบบที่หนิงพูดไว้ ห้าสิบห้าสิบ ฝรั่งเข้ามาหาคุณ เขามาเที่ยวเมืองไทย เอ้ย ฝรั่งบางคนไปดีถ้าคุณยังได้กลับ บางคนไปเนี่ย เขายึดพาสปงพาสปอร์ตบังคับทำอย่างอื่นไม่ให้กลับด้วย คุณโชคดีที่คุณได้กลับ นะ เพราะฉะนั้นคิดเยอะๆนะคะ หนิงไม่แน่ใจ หนิงไม่ได้อยากแบบฟอร์สว่าคุณจะต้องไปนะ อะไรยังไงนะ คิดเยอะๆ อันนี้คือแนวทางของคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขาไปมาแล้ว แล้วมันไม่ใช่ เขาก็กลับมา แล้วฝรั่งก็ไม่ได้เอาเขา ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็บล็อก นะ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคนที่คิดว่ากำลังจะเดินทางไปหาฝรั่งที่ต่างประเทศทำวีซ่าเยี่ยมเยียนให้อย่าเพิ่งดีใจนะคะ เขาไม่ได้ทำที่จะแต่งงานกับคุณ โอเคว่าเขาทำให้คุณเพื่อที่คุณจะได้ไปดูนิสัยใจคอดูชีวิต ถ้ามันไม่ใช่เขาก็ไม่แต่งกับคุณแค่นั้นเองนะ ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ